ข่าวหุ้นสั้นขยันซอยประจำวันนี้ขอเสนอ bafs บริษัทบริการการบินเชื้อเพลิงกรุงเทพจำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจเติมน้ำมันให้กับเครื่องบินทั้งสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมืองนั่นเองนะครับโดยในวันนี้นะครับวันอังคารวันที่ 2 ของสัปดาห์โอ้โหปูเซ็ตเราเบรก1,300เป็นที่เรียบร้อยอย่างสวยงามเลยนะครับวันนี้หุ้น bafs ก็ขึ้นมาแรงพอสมควรเหมือนกันนะครับจริงๆเขาขึ้นมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยปิดไปที่ 10 บาทถ้วนถือว่าเป็นจุดเปลี่ยน spread สำคัญเลยนะครับโดยในส่วนของ bafs นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขาเป็นขาลงมาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับเรื่องของผลประกอบการหุ้น bafs ถือว่าเป็นหุ้น commodity เช่นกันนะครับคล้ายๆกับหุ้นน้ำมันนะครับพอช่วงไหนที่ขาดทุนสต็อกเยอะก็ผลกำไรสุทธิก็จะแย่ลงแล้วก็ทำให้ส่งผลต่อทั้งกำไรสุทธิและก็ตัวเงินปันผลที่จ่ายให้กับผู้ถือหุ้นนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับโครงการ Link Line ที่ได้มีการขยายท่อในการส่งผ่านตัวน้ำมันเนี่ยก็ได้มีการผ่านการลงทุนเฟสใหญ่มาแล้วนะครับแล้วก็ยังมีการขยายไปเฟสต่อเนื่องซึ่งจะเปิดใช้งานในไตรมาส 4 ปีหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นขยายไปจาก Link Line เดิมไปอีกก็เชื่อว่าน่าจะช่วยในระยะยาวได้นะครับให้ bafs เนี่ยสามารถส่งผ่านน้ำมันผ่านสนามบินไปได้ง่ายถึงโดยไวขึ้นกว่าเดิมนะครับก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของอายุสัมปทานนั่นเองนะครับที่ยังต้องรอความชัดเจนอยู่นะครับว่าจะสามารถต่ออายุสัญญาได้หรือเปล่านะครับแต่เชื่อว่าด้วยโครงสร้างพื้นฐานของเขาที่มีการขยายท่อพร้อมรับกับสัมปทานรอบใหม่ตรงนี้ก็เชื่อว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับในการขยายอายุสัมปทานต่อไปตรงนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงหนึ่งของธุรกิจ bafs นะครับโดยปัจจัยลบก่อนหน้านี้ของหุ้น bafs นะครับก็เป็นเรื่องของการที่หนี้สินค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเขาต้องมีการกู้มาทำการลงทุนขยายท่อตรงนี้นะครับต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างเยอะแล้วก็คืนทุนนานนะครับเมื่อเทียบกับอัตราผลตอบแทนที่ได้จากโครงการเนี่ยอาจจะไม่คุ้มนะครับก็ทำให้หุ้นเป็นขาลงมาสักพักใหญ่และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือดร.นิเวศนะครับเขาเคยถือหุ้นนี้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มีการขายทิ้งอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการที่ดร.นิเวศต้องการจะไปลงทุนในส่วนของหุ้นเวียดนามมาดูในส่วนของการเทคนิคกันบ้างนะครับจะเห็นว่า time frame มันเนี่ยเขาอยู่เกือบ50 บาทเลยนะครับแล้วก็มีการทำ bearish divergence ในตัว RSI อย่างชัดเจนก่อนที่จะเป็นขาลงมาอย่างยาวนานเลยนะครับจาก50 บาทลงมาบริเวณ6 บาทเนี่ยต้องถือว่าลงลึกพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวที่มีเพื่อนๆ VI หลายคนเลยนะครับติดดอยกันค่อนข้างเยอะมาซูมดูกันที่ time frame day กันบ้างนะครับภาพนี้จะกลับกันเลยนะครับก็จะเห็นว่าเกิด bullish divergence ในตัว RSI ค่อนข้างสวยแล้วนะครับแล้ววันนี้นี่ก็มีแรงขึ้นมานะครับทำให้เบรกแนวต้านที่9บาท60ตรงนี้กลายเป็นแนวรับแทนนะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปของ time frame day ที่เห็นกันก็คือ11บาท80นะครับสำหรับตัว bafs เพราะฉะนั้นรอบนี้ต้องลุ้นกันแล้วครับด้วยการที่ปู่เซ็ตยืน 1,300 แล้ว bafs จะกลับขึ้นไปได้สักประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับ